Navigator ไปกับแจม
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการ Library House จรัญ 13 โครงการตั้งอยู่บนทำเลศักยภาพสูงติดกับถนนจรัญสนิทวงศ์ สามารถเชื่อมไปสู่ถนนหลายสายได้อย่างสะดวกรวดเร็ว คอนโดทำเลดีใกล้สถานที่สำคัญมากมาย ขนาดพื้นที่ 26.79 ตารางเมตร 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังโครงการ Library House จรัญ 13 โดยเริ่มต้นจากเดอะมอลล์ท่าพระ ขับตรงไปยังถนนรัชดาภิเษก 3.25 กิโลเมตร แล้วให้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนพาณิชยการธนบุรี ขับตรงไปยังถนนพาณิชยการธนบุรีอีก 820 เมตร โครงการจะอยู่ด้านซ้ายครับ ถึงแล้วครับโครงการ Library House จรัญ 13
สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management.